แบบฝึกอ่านสะกดคำ สระไอ ไม้มลาย สระไอ ไม้มลาย เป็นสระที่เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ กอไอ ไก กอไอ ไก จอไอ ใจ จอไอ ใจ ดอไอ ได ดอไอ ได ตอไอ ไต ตอไอ ไต บอไอ ใบ บอไอ ใบ ปอไอ ไป ปอไอ ไป ออไอ ไอ ออไอ ไอ ขอไอ ไข ขอไอ ไข ฉอไอ ไฉ ฉอไอ ไฉ สอไอ ไส สอไอ ไส หอไอ ไห หอไอ ไห ผอไอ ไผ ผอไอ ไผ ฝอไอ ไฝ ฝอไอ ไฝ ถอไอ ไถ ถอไอ ไถ คอไอ ไค คอไอ ไค งอไอ ไง งอไอ ไง ชอไอ ไช ชอไอ ไช ซอไอ ไซ ซอไอ ไซ ทอไอไท ทอไอไท นอไอใน นอไอใน พอไอไพ พอไอไพ ฟอไอไฟ ฟอไอไฟ มอไอไม มอไอไม ยอไอใย ยอไอใย รอไอไร รอไอไร ลอไอไล ลอไอไล ฮอไอไฮ ฮอไอไฮ เก่งครับ